เคยประสบปัญหานี้ไหมครับผม ซื้อ iPhone มาเครื่องก็แพงทำไมมันกระตุก ทำไมมันค้าง สวัสดีครับ ผมก็ J9 ครับ วันนี้เราอยู่กันที่ J9 Channel นะครับ เคยประสบปัญหานี้ไหมครับสำหรับผู้ใช้ iPhone ทั้งหลายแหล่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPhone รุ่นไหนก็ตามนะครับ ราคาสูงๆก็ตาม ณ วันใดวันหนึ่งนะครับ มีอาการค้างเกิดขึ้นนะครับ คุณรู้ไหมครับสาเหตุพวกนี้เกิดจากการใช้งานของผู้ใช้งานเองนะครับ เจ้าของเครื่องเองนะครับ มีทั้งแอปทั้งการสลับแอปที่มันรวดเร็วนู่นนั่นนี่เครื่องมันลื่นก็จริงครับ แต่ทำงานหนักๆมันก็ค้างเหมือนกันครับผม <laughs> วันนี้นะครับผมมีนะครับวิธีการเปิดโหมดฟังก์ชัน1ฟังก์ชันทำให้สมาร์ทโฟนของคุณเนี่ย ไหลลื่นกันเลยทีเดียวนะครับผมจากที่แบบปึ๊บปึ๊บก็จะแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โห จนจอแตกเลยทีเดียวครับไม่ใช่ครับผมวันนี้นะครับผมมี1ฟังก์ชันนะครับที่จะนำพาให้ทุกท่านนะครับไปเปิดใช้งานกันและรับรองว่าตัวเครื่องของคุณเนี่ย เร็วแน่นอนนะครับฟังก์ชันตัวนี้อยู่ในตัวเครื่องแล้วไม่ต้องโหลดเพิ่มและไม่ต้องกังวลว่าเครื่องจะพังนะครับคำเตือน <laughs> นะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าวิธีการเปิดอย่างไรนะครับไปดูกันเลยครับวันนี้ผมก็มีเครื่อง iPhone A3s <laughs> ไม่ใช่ iPhone อัดอยู่อันนี้ Android A3s นะครับผมมีเครื่อง iPhone 1 เครื่องนะเดี๋ยวเราไปทดลองทำกันเลยครับไปกันเลยครับ นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเปิดนะครับผมการตั้งค่านะครับทำให้ตัวเครื่องเนี่ยเวลาเราสลับหน้าแอปนะครับจะได้เร็วขึ้นและลดอาการค้างได้นะครับวิธีการเปิดนะครับไปที่การตั้งค่าครับ จากนั้นนะครับให้เรามาเลือกนะครับที่คำว่าประโยคการช่วยการเข้าถึงนะครับกดเข้าไปครับ จากนั้นนะครับให้เรามาเลือกการเคลื่อนไหวนะครับสีเขียวเลยนะครับกดเข้าไป จากนั้นนะครับให้เราเปิดนะครับลดการเคลื่อนไหวนะครับ การเปิดนะครับไม่ใช่การเปิดฟังก์ชันนี้นะครับก็จะทำให้ตัวเครื่องเนี่ยครับทำงานสลับหน้าแอปได้เร็วขึ้นนะครับเห็นไหมครับปึ๊บสลับหน้าแอปได้เร็วขึ้นอย่างนี้นะครับลดอาการค้างนะครับของตัวเครื่องได้ค่อนข้างดีเลยนะครับจากการทดสอบของผมมาแล้วนะครับเป็นวิธีที่ง่ายๆและฟังก์ชันอยู่ในตัวเครื่องนะครับไม่ต้องล็อกอินอะไรเพิ่มเติมใดๆทั้งสิ้นหรือโหลดแอปอะไรทั้งสิ้นนะครับก็ไปลองทำกันดูนะครับ ถ้าเกิดว่าลองทำกันแล้วนะครับได้ผลก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับลองดูกันนะครับขอบคุณครับ อ่ะเป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับการทำนะครับผมเปิดโหมดฟังก์ชันแค่ฟังก์ชันเดียวสามารถทำให้เครื่องลื่นปึ๊บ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  <laughs> จนคิดว่านี่มัน iPhone หรือเนี่ย <laughs> นะครับเปิดแค่ฟังก์ชันเดียวนะครับในการใช้งานทำให้ตัวเครื่องของเราเนี่ยสลับหน้าต่างได้ไวขึ้นอย่างเห็นด้วยตาชัดเจนนะครับก็ไปลองทำกันดูนะครับสำหรับสาวก iPhone นะครับผมบอกเลยว่าได้ผลแน่นอนและลดการค้างของตัวเครื่องได้นะครับและอีกอย่างนะครับสำหรับตัวเครื่อง iPhone นะครับควรก่อนล็อกหน้าจอนะครับควรที่จะเคลียร์ cache หน้าจอก่อนนะครับผม cache ที่แบบเราเปิดเว็บไซต์ต่างๆนะครับหรือแอปต่างๆนะครับควรเคลียร์ก่อนที่จะล็อกหน้าจอเพื่อป้องกันเครื่องค้างนะครับ เจอมาเยอะเลยนะวันนี้ผมก็เจนายต้องลาไปก่อนนะครับและใครที่หาซื้อสมาร์ทโฟนรุ่นหรูๆหรือรุ่นกลางๆหรือใช้งานอย่างเดียวเลยแวะมาที่ร้าน J9 ทุกสาขาใกล้บ้านคุณหรือสั่งซื้อออนไลน์ได้ที่ Line @J9 Phone และ Facebook J9 Phone นะครับเรามีบริการส่งฟรีให้ท่านเนี่ยทั่วประเทศเลยครับผมบอกไว้เลยนะครับวันนี้ผมก็เจนายลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ กราบงามๆ